สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK TV หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์ และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจา <coughs> ในรายการ เต่านินจาอาสาเจาะความจริงครับ วันนี้เราพบกันนะครับ มีเรื่องมีราวข่าวเกี่ยวกับเรื่องของข่าวภูมิภาค มานำเสนอหลายเรื่องนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ข่าวจาก จังหวัดมุกดาหาร แล้วก็ข่าวจากจังหวัดพัทลุงนะฮะ วันนี้เราพบกัน 12 ธันวาคม 2566 นะครับ แน่นอนครับ ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของภูมิภาคเรานะฮะก็จะมีการนำเสนออยู่เป็นประจำนะครับ ตามที่ทางทีมงานของเราได้รายงานเข้ามา ช่วงนี้นะฮะก็มีการออกบ้าง ไม่ออกบ้างเนื่องจากว่ามีภารกิจอย่างอื่น นะครับที่มีความสำคัญไม่น้อยต่อประเทศไทยนะครับ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะฮะเราก็ต้องเก็บเป็นความลับไว้ก่อน เพราะตอนนี้กำลังประสานกับหลายหน่วยงาน นะเพื่อที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหา เราในฐานะคนไทย เกิดในประเทศไทยโตในประเทศไทยนะฮะ เชื้อชาติไทยสัญชาติไทย ก็ต้องรักประเทศไทย เราจะทะเลาะกันเรื่องอะไรก็ได้นะการ มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันมีความคิดเห็นที่ ไม่เหมือนกันนะก็ทะเลาะกันไป แต่เชื่อเหลือเกินคนไทยนั้น ยามใดก็ตามนะที่เกิดศึกสงคราม หรือเกิดความไม่ปลอดภัยต่อชาติต่อบ้านต่อเมือง เราจะรักสามัคคีกัน โดยอัตโนมัติ นั่นคือคนไทยครับ เหมือนกับ ที่เรา ร้องกันอยู่ประจำนะเพลง ยามศึกเรารบนะยามสงบเราก็ทะเลาะกัน <laughs> มันเป็นของธรรมดานะครับ นี่แหละคือคนไทยนะฮะอย่างไรก็ตามคนไทยทุกคน รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ นั่นก็เพื่อลูกเพื่อหลานของเราในอนาคตนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามดูเรื่องราวข่าวของเราในวันนี้นะครับว่า มีเรื่องราวข่าวอะไรเกิดขึ้นที่ไหนบ้างไปติดตามดูกันครับ ข่าวแรกเราไปที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ สถานบันเทิงบ่อนการพนันออนไลน์ในท่าขี้เหล็กผุดขึ้นราวดอกเห็ด หนุ่มสาวชาวไทยแห่ทะลักไปทำงานกว่า500คนต่อวันนะตามชายแดนแม่สาย ตรงนี้แหละครับ อยากจะบอกกับพี่น้องชาวไทย อยากจะบอกกับคนไทยนะครับว่าการที่เราแห่กันไปทำงานเนี่ย จะถูกกฎหมายจะผิดกฎหมายก็ตาม แต่ถ้าเกิดมีเรื่องมีราวกันขึ้นมา ประเทศไทยก็เดือดร้อน <coughs> เหมือนอย่างที่แห่กันไปทำงานที่เล้าไก่ นะครับ ซึ่งบางส่วนบางคนได้ รับการช่วยเหลือกลับมาแล้ว และบางคนก็เอา ความชำนาญเอาพฤติกรรมจากเล้าไก่ มาใช้ในประเทศไทย เมื่อ 2-3 วันนี้นะฮะเราก็เจออยู่ 2-3 สาย โทรเข้ามาในลักษณะของ call center นะครับพวก มิจฉาชีพนะฮะ ดังนั้นบางทีก็น่าช่วยนะแต่บางทีก็ไม่น่าช่วยเหมือนกันนะฮะ จากรายงานข่าวนะฮะหนุ่มสาวชาวไทยจังหวัดเชียงราย และต่างจังหวัดนะคนไทยกว่า500คนแห่ข้ามแดน ไปทำงานเป็นแอดมินเว็บพนันออนไลน์ ในจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา ติดแนวชายแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายโดยมีการ ให้รายได้ช่วงทดลองงานนะครับ3 เดือนแรกนะเดือนละ 15,000 บาท หลังผ่านการช่วงทดลองงานซึ่งจะ <coughs> วัดผลจากการหาลูกค้า เล่นการพนันในบ่อนออนไลน์ได้ตามเป้า ปรับให้เป็นเดือนละ 26,000 บาททันที ทำให้ดึงดูดหนุ่มสาวชาวไทยข้ามแดนไปทำงานเป็นแอดมิน เว็บพนันออนไลน์กันอย่างคึกคัก จากการลงภาคสนามของทีมข่าวนะได้รับแจ้งว่าในปัจจุบันสถานการณ์การเข้าออกชายแดนไทยเมียนมา ผ่านจุด ผ่านแดนถาวรแม่สาย ตรงข้ามสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1ซึ่งเปิดตั้งแต่เวลา 6:30 น.ถึง 18:30 น.พบว่านอกจากจะมีคน โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออกตามปกติแล้ว ทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการแห่งหนึ่งจังหวัดเชียงรายระบุว่ามีคนไทย ที่นิยมเดินทางข้ามไปยังฝั่งพม่าท่าขี้เหล็ก เพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยวันละประมาณ 500-700 คน ทำให้บรรยากาศที่ชายแดนแม่สายคึกคักไปด้วยผู้คนมากขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะช่วงเช้านะเวลา 6:30 น.จนถึง 7:30 น.และช่วงหัวค่ำนะ 17 น.นะจนถึง 18:30 น.ซึ่งเป็นช่วงเปลี่ยนรอบการเข้าทำงานของพนักงานเว็บพนันออนไลน์ ที่มีภูมิลำเนาอาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงรายและต่างจังหวัด จากแหล่งข่าวชายแดนกล่าวว่าปัจจุบันพบว่ามีคนไทยโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นเยาว์ที่เป็นวัยรุ่นนะอายุตั้งแต่ 18 ถึง 30 ปี ได้เดินทางจากฝั่งไทยข้ามไปทำงานฝั่ง จังหวัดท่าขี้เหล็ก ประเทศเมียนมากันอย่างคึกคักจำนวนมากโดยจะข้ามไปทำงานตาม สถานบริการประเภทโรงแรมทั้งเล็กใหญ่รวมถึง สถานเอนเตอร์เทนเมนต์หรือบ่อนคาสิโน ที่ปัจจุบันมีขึ้นในท่าขี้เหล็กมากนั่นเอง ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้จะข้ามไปทำงานประเภทจัดหาสมาชิกสร้างกลุ่ม ทางสื่อสาธารณะ เพื่อจัดหาสมาชิกและประชาสัมพันธ์เชิญชวนคนไปเล่นการพนัน นะครับ ออนไลน์ในเว็บไซต์กลุ่มของตัวเองหลายคนทำหน้าที่ตรวจสอบ จอคอมพิวเตอร์เพื่อดูสมาชิกที่เข้ามาร่วมเล่นการพนัน รับแทงพนันหรือเป็นโบรกเกอร์ ให้ควบคุมโปรแกรมหน้าจอคอมพิวเตอร์นะฮะ ซึ่งการเดินทางไปทำงานของไทยจำนวนมากดังกล่าวทำให้ หน้าด่านพรมแดนนะเปลี่ยนสภาพ เป็นสถานที่จอดรถโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ที่คนนิยมขับขี่มาจอดที่หน้าด่าน หรือใช้รถยนต์ส่วนตัวข้ามไปเอง ที่ทำบัตรผ่านแดนชั่วคราวหรือ border pass หนังสือผ่านแดนชั่วคราวนะเช้าไปเย็นกลับ หรืออยู่ได้ 7 วัน เดินข้ามสะพานไปทำงานในฝั่งท่าขี้เหล็ก ส่วนใหญ่จะข้ามไปทำงานแบ่งเป็น2ช่วงคือช่วงเย็นกับช่วงหัวค่ำนะ แล้วจะกลับเอารถของตนที่ฝากไว้ในราคาคันละ30 บาทต่อวันบริเวณที่ ฝากเก็บหลายๆแห่งติดชายแดนแม่สาย ปัจจุบันมีสถานบันเทิงนะฮะ KTV และบ่อน คาสิโนตั้งอยู่ตามตะเข็บชายแดนจังหวัดท่าขี้เหล็ก มีจำนวนมากไม่น้อยกว่า 10 ถึง 15 แห่งนะครับ ส่วนสถานบันเทิง KTV คาราโอเกะผุดขึ้นอย่างราวดอกเห็ด ประมาณเกือบ 50-70 แห่งและมีการรับพนักงานจำนวนมากนะครับ ดังนั้น การเข้าไปของ พ่อแม่พี่น้องประชาชนในลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็ต้องมีการตรวจตราให้เคร่งครัดนะเกรงว่า เดี๋ยวถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะจะกลายเป็นเล่าก่ายสอง นะครับ ซึ่งก็ต้องติดตามดูกันต่อไป ว่าคนไทยเหล่านี้ เข้าไปแล้ว มีอะไรที่เกิดผลกระทบต่อประเทศชาติบ้าง นั่นคือสิ่งที่สำคัญครับ เราไปกันที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ พนักงานนะ เจ้าหน้าที่ศุลกากรภาค 2 ร่วมกับด่านศุลกากรช่องจอม และหน่วยสืบสวนปราบปรามประจำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือผปป2สปป1กสป ลุยตรวจค้นจับกุมบุหรี่ไฟฟ้าลักลอบนำเข้ากว่า 17,000 ชิ้นมูลค่ากว่า 7 ล้านบาทนะครับ โดยทางนาย พร้อมชายสนิทวงศ์ณอยุธยาผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากรที่2ได้มอบหมายให้นายชนิน สุภรินทร์นะฮะ ผู้อำนวยการ ส่วนควบคุมทางศุลกากรและนาย ภาคินเทียบคำหัวหน้าฝ่ายสืบสวนและปราบปราม นำเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนและปราบปรามส่วนควบคุมทางศุลกากร สำนักงานศุลกากรภาค 2ร่วมกับด่านศุลกากรช่องจอม และสืบสวนปราบปรามประจำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ วางแผนตรวจค้นสถานที่เป้าหมายจำนวน 4 แห่ง ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเชื่อว่าภายในมีการลักลอบเก็บ และจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าจำนวนมาก โดยผลการตรวจค้นพบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าและอุปกรณ์อื่นที่เกี่ยวข้องจำนวนกว่า 17,000 ชิ้น มูลค่ารวมประมาณ 7 ล้านบาท บุหรี่ไฟฟ้าถือว่าเป็นสินค้าต้องห้ามนำเข้าในราชอาณาจักรตามประกาศกระทรวงพาณิชย์เรื่องกำหนดให้ บารากูและบารากูไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าที่ต้องห้าม ในการนำเข้า มาในราชอาณาจักรพ.ศ. 2557 ลงวันที่ 12 ธันวาคม 2557 และเป็นสินค้าต้องห้าม นำเข้าหรือส่งออกตามพรบศุลกากร 2560 นะครับ ดังนั้นผู้ที่ลักลอบนำเข้านำออกเนี่ยนะก็จะมีความผิดตามกฎหมาย นะครับ โดยมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับเป็นเงิน 4 เท่าของราคาของรวมค่าอากรหรือทั้งจำทั้งปรับนะ ก็ต้องระมัดระวัง และก็ขอกราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะที่ มีการ ดำเนินการปราบปราม อย่างเต็มที่นะเพื่อกำจัดสิ่งที่ไม่ดีให้หมดไปจากประเทศไทยนั่นเองต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ มุกดาหารนะฮะ ตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารนะฮะจับกุมยาเสพติด 600,000 เม็ดพร้อมผู้ต้องหา 4 ราย ทั้งนี้จากการเปิดเผยของพลตำรวจตรี ฉัตรชัยวงศ์สุนะผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารได้รับรายงานจากชุดปฏิบัติการปราบปรามผบก.พ.จังหวัดมุกดาหารกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารว่า ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวมีการลำเลียงยาเสพติดล็อตใหญ่ผ่านพื้นที่จังหวัดมุกดาหารในห้วงเดือน ธันวาคม 256 จึงได้สั่งการให้พันตำรวจเอกสงกรานต์ สรรหากรรองผบก.พร้อมพันตำรวจเอกวิจิตรบุญวันผก.สืบสวนและชุดปฏิบัติการกองกำกับการสืบสวน เฝ้าติดตามและสืบสวนเส้นทางพื้นที่ ดังกล่าวนะฮะ ซึ่งต่อมาได้มีการรับแจ้งจากสายว่ามีการลักลอบลำเลียงยาเสพติด คือยาบ้านะจำนวนมาก โดยใช้เส้นทางอำเภอดอนตาลอำเภอสูงจังหวัดมุกดาหาร พันตำรวจตรีเดชาจึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ และวางแผนจัดกำลังซุ่มดูบริเวณตามเส้นทางดังกล่าว จนถึงเวลา 23.00 น.มีรถยนต์ต้องสงสัยขับมาจากอำเภอดอนตาลจึงติดตาม จนถึงบริเวณแยกโพนทรายตำบลโพนทรายอำเภอเมือง จึงได้ส่งสัญญาณให้หยุดรถสอบถาม ผู้ขับรถทราบชื่อว่านายแดง นามสมมุตินะฮะผู้ต้องหาที่หนึ่งมีผู้โดยสาร ข้างคนขับทราบชื่อนายอิทธิพล นะตรวจสอบภายในรถดังกล่าว พบ ยาบ้า3กระสอบ และตรวจค้นบริเวณเบาะโดยสารข้างหลัง พบอาวุธปืนสั้นและเครื่องกระสุนปืนสอบถามทั้งสองคนรับ ว่าการขนยาเสพติดครั้งนี้มีรถยนต์ทะเบียนบต6492มุกดาหารขับนำเพื่อดูเส้นทางได้ขับมุ่งไปทางอำเภอหนองสูง ก่อนหน้านี้แล้ว พันตำรวจตรีเดชาจึงได้แจ้งให้จุดสกัดไกรศรีสุข ตำบลโนนยางอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารทราบและตั้งจุดสกัดจนเวลากระทั่ง 23.50 น.พบรถยนต์ ทะเบียนบต6492มุกดาหาร ขับเข้าจุดสกัดนะชุดจับกุมได้ตรวจสอบผู้ขับทราบชื่อนายกฤตวิทย์ ผู้โดยสารข้างคนขับชื่อนางสาวประภาสิรินะครับ จึงได้มีการตรวจสอบนะฮะ ตรวจค้นภายในรถไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายนายกฤตวิทย์ผู้ต้องหาที่3รับว่าตนทำ หน้าที่ขับรถนำทางในการขนยาเสพติดเป็นความจริงจากนั้นจึงได้นำนายกฤตวิทย์นะและนางสาวประภาสิริ พร้อมรถยนต์ดังกล่าวนะฮะไปทำการสอบสวนเพิ่มเติม นะครับ สำหรับ จากการจับกุมในครั้งนี้นะฮะ พบมียาบ้า 600,000 เม็ดอาวุธปืนพก สั้นยี่ห้อกล็อก 19 สีดำไม่มีทะเบียนพร้อมแมกกาซีน 1 อัน เครื่องกระสุนปืน .380 จำนวน 45 นัดเงินสดจำนวน 190,490 บาท รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้า 2 คันรถยนต์เก๋ง ยี่ห้อมิตซูบิชิ รุ่นแอตเทรกนะฮะสีขาวจำนวน 1 คันรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุรุ่น D-Max อีก 1 คันนะฮะ จึงได้นำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ ยังอยู่กันที่จังหวัดมุกดาหารนะฮะ โรงงานน้ำตาลสหเรืองเปิดฤดูกาลหีบอ้อยปีการผลิต เงินสะพัด 3,000 ล้านนะเป็นเรื่องที่เป็นข่าวดีเนาะ นายประมวลศิลป์ โภคสวัสดิ์นะประธานกรรมการโรงงานน้ำตาลบริษัทสหเรืองจำกัดเป็นประธานเปิดหีบอ้อยฤดูการผลิตปี 2566-2567 ณ โรงงานน้ำตาลบริษัทสหเรืองจำกัดตำบลบางไทรใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร โดยมีประธานกรรมการฝ่ายโรงงานนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร สมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดมุกดาหารหัวหน้าโควต้าตัดอ้อยส่งโรงงาน ร่วมในพิธีเปิดหีบอ้อยดังกล่าว ซึ่งทำอย่างเรียบง่าย โดยโยนอ้อยเข้าสู่รางลำเลียงเข้าเครื่องหีบอ้อย เพื่อเป็นสิริมงคลแก่โรงงาน และเกษตรกรที่ตัดอ้อยส่งโรงงานรวมถึงเป็นการแจ้ง ให้เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยได้รับทราบว่าโรงงานพร้อมซื้ออ้อยจากเกษตรกร เพื่อการเปิดหีบอ้อย ผลิตน้ำตาลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะสิ้นฤดูการตัดอ้อยการผลิต 256 2567 ประมาณเดือนเมษายน 67 นะครับ นายธนิตสรนะครับโภคสวัสดิ์รองผู้จัดการโรงงานบริษัทสหเรือง จำกัดกล่าวว่าราคาอ้อยปีนี้ ปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 1,100 บาท รวมค่า CCS ค่าความหวานอยู่ที่เกือบ 1,500 บาท ต่อตัน โดยในปีนี้ราคาอ้อยอยู่ที่ประมาณ 1,400 บาท รวมค่า CCS ของบริษัทสหเรืองอยู่ที่ 13-14 ขึ้นไป ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทต่อตัน นะฮะ จึงได้เชิญชวนชาวไร่อ้อยให้มาปลูกอ้อยกันเยอะๆนะครับเพื่อที่จะส่งโรงงานดังกล่าว รองผู้จัดการโรงงานบริษัทสหเรืองจำกัดกล่าวอีกว่าส่วนปีนี้ จะมีอ้อยเข้ามาประมาณ 1.1 ล้านตัน จากตัวเลขแจ้งขายมาจากชาวไร่อ้อย คงจะไม่ถึงเพราะส่วนหนึ่ง เก็บไปทำพันธุ์แต่อีกตัวเลขที่สูง แต่โรงงานมีกำลังการผลิตอยู่ที่ 24,000 ตันต่อวัน ซึ่งเพิ่มมากขึ้นสามารถที่จะรับอ้อยได้ ต่อปีประมาณ 3 ล้านตันอ้อย อยากเชิญชวนชาวไร่อ้อยนะจังหวัดมุกดาหารหรือจังหวัดใกล้เคียงมาปลูกอ้อยกันเยอะๆนะราคากำลังดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไปด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ได้มีการฝากเรื่องไป ถึงเรื่องของการใช้รถใช้ถนนทางโรงงานเองก็ช่วยเหลือเรื่องความปลอดภัยใน เรื่องการบรรทุกต่างๆแต่เรื่องอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้เสมอ ถ้ารถมีปัญหาหรือรถอ้อยตกหล่นให้ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ชนิดหนึ่ง ห้ามขับขี่ตามใกล้รถบรรทุกอ้อยมากนัก ถ้าเห็นอุบัติเหตุรบกวนแจ้ง ตามป้ายตามเบอร์ช่วยกันคนละไม้ละมือนะฮะ ทางโรงงานจะเป็นกำลังขับเคลื่อน เราอยู่มุกดาหารมากว่า 60 ปีเงินภาษีก็ลงมุกดาหาร ครอบครัวก็อยู่มุกดาหารดูแลช่วยเหลือกันมีปัญหาอะไรก็ช่วยกัน พาเศรษฐกิจของชาวมุกดาหารให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับชาวไร่อ้อยเรา นะครับ ลำปางเมื่อก่อนก็มีโรงหีบอ้อย 2-3 โรง แต่ปัจจุบันไม่เหลือสักโรงนะ ก็จะด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่อาจจะทราบได้แต่อย่างไรก็ตามเราขอแสดงความดีใจกับพี่น้องชาวไร่อ้อยจังหวัดมุกดาหารด้วยครับ
ที่นี่จังหวัดพัทลุง
เราไปปิดข่าวกันที่จังหวัดพัทลุงครับ
ที่นี่ลานธรรมะพระพุทธรูปโบราณเขาเมืองชัยบุรีจังหวัดพัทลุง
ลานธรรมะพระพุทธรูปโบราณ เขาเมืองชัยบุรีจังหวัดพัทลุง
อยู่ บนภูเขานะครับเขาเรียกว่าลานธรรม
นะ
มีองค์พระพุทธไสยาสน์
เกิดเหตุต้นเลียบซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่อายุประมาณไม่ได้นะที่อยู่หน้าองค์พระพุทธรูป
ยาว 12 เมตร องค์พระพุทธรูป พระนั่ง 9 องค์นะครับ
บนลานธรรมได้หักลงมา
ตรงนี้เหมาะสำหรับปฏิบัติธรรม
พาดอยู่กับก้อนหินทางขึ้นบันไดเป็นที่น่าหวาดเสียว
เหมาะสำหรับคนที่มาไหว้พระสวดมนต์นะครับ แต่ตอนนี้เป็นที่น่า
กลัวจะเกิดอันตรายสำหรับคนที่ขึ้นไปไหว้พระสวดมนต์ วอนผู้มีบารมีผู้ใหญ่บ้าน
นะครับ ที่น่าตกใจนะครับถ้าคนขึ้นมาเห็น
ในบ้านในเมืองนะช่วยกันดูแลด้วยครับ
กิ่งไม้ต้นใหญ่นะครับต้นเลียบนะครับ
องค์พระพุทธรูปนี้เป็นของสมัยโบราณซึ่งคนโบราณสร้างไว้
หัก มาพิงอยู่ที่โขดหินนะครับทางขึ้นบันได
และได้ทำการบูรณะ
นะครับอันตราย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
สำหรับคนที่จะขึ้นมา
โดยชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกัน
ไหว้พระนะครับ
และเป็นของเก่าแก่
เป็นของเก่า แก่โบราณนะครับ
จึงฝากถึงสื่อ
น้อยคนนักที่จะได้ขึ้นมาพบ
ช่องไหนก็ได้ช่วยส่งต่อด้วยครับว่ามันเป็นแบบนี้ติดต่อกันมา
ได้เห็นว่าพระกราบมาไหว้นะครับ วอนเจ้าที่หน้าที่บ้านเมืองนะครับ
นะติดต่อมาได้ที่หมายเลข
ไม่ว่าใครก็ตาม คนใหญ่คนโตนะครับ
โทรศัพท์ 0839914497 ยินดีให้รายละเอียดนะฮะ
ขอความกรุณาให้ท่านมาช่วย จัดการเรื่องกิ่งไม้กิ่งนี้หน่อยนะครับทางขึ้นบันได
เรื่องนี้ขอได้ส่งต่อบุญ
อันตรายสำหรับคนที่ขึ้นมาไหว้พระนะครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนา ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง
หาก ใครรู้นะครับ ก็ช่วยส่งต่อกันหน่อยนะครับที่นี่
หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเข้ามาดูแลแก้ไขปัญหา
นะครับจังหวัดพัทลุง อยู่ตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับส่งต่อหน่อยนะครับ
ร่วมกัน เพื่อที่จะอนุรักษ์นะสถาบันของพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป
ไม่ว่าสื่อไหนก็ตามนะครับถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะครับขอให้ท่าน
ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ที่นี่เป็นแหล่ง
พี่น้องจังหวัดพัทลุง
เขาเรียกว่า หนึ่ง
ก็
บรรพบุรุษสร้างไว้นะครับเราช่วยสืบสานต่อยอดพระพุทธศาสนาคนจังหวัด
ขอฝากไปด้วยอีกคนครับ ครับทั้งหมดนั้นคือเรื่องราวข่าวของเราในวันนี้นะครับเป็นข่าวภูมิภาค ก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะฮะได้ติดตาม ข่าวทางทีมงานของเรา SSK TV นะโดยกับผมเต่านินจานะครับ ที่จะมีการนำเรื่องราวต่างๆนะฮะทั้ง ใน YouTube นะฮะ ใน Face ใน Line ใน TikTok นะ Instagram แล้วก็ Twitter นะเพื่อที่จะนำเรื่องราวข่าวต่างๆเหล่านี้ นำเสนอไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมือง นำเสนอไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนและคนทุกชาติพันธุ์ ทั้งนี้ทั้งนั้นทีมงานของเราไม่มีเจตนาที่จะไปทำร้ายทำลายใคร แต่เราต้องการที่จะให้ ชาติบ้านเมืองเกิดความสงบสุขอยู่กันด้วยความร่มเย็น นั่นคือสิ่งที่เราปรารถนา เพราะถ้าบ้านเมืองเราอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข เราจะไปณแห่งหนตำบลใดในประเทศนี้ เราก็มีความสุขไปด้วย และแน่นอนถ้าบ้านเมืองสงบนะร่วมกันพัฒนา ร่วมกันเดินหน้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ก็จะทำให้ประชาชนมีรายได้นะครับ การเงินการทองหมุนคล่องนะการท่องเที่ยวการอะไรในประเทศไทย การค้าการขายก็จะดีเป็นไปโดยอัตโนมัตินั่นเอง จึงขอฝากไว้และฝากไปถึงรัฐบาลชุดนี้นะเราขอเป็นกำลังใจให้ท่านพยายามเดินหน้าแก้ปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรากหญ้า และพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนชาติพันธุ์ทุกกลุ่มนะครับ ก็เชื่อเหลือเกินว่าบ้านเราเมืองเราจะสงบสุข และก็เจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคต แต่ถ้าเราปล่อยปละละเว้นประชาชนคนรากหญ้าและกลุ่มชาติพันธุ์ นั่นคืออันตรายต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองครับ